พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้า ขอถึง ซึ่งพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า ว่าเป็นที่พึ่ง ตลอดชีวิต ข้าพเจ้า ขอน้อมตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมา ได้บูชาสักการะ เจริญจิตภาวนา ในสถานที่จำพรรษาที่ห้า ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้ขอจงเป็นบารมี เป็นภารวะปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่ง ขอให้เกิดปัญญาญาณ ความรู้แจ้ง ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพาน หากแม้นว่า ข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสาร ขอผลแห่งกุศลนี้ จงเป็นเหตุอำนวยให้ ข้าพเจ้าได้บังเกิด แต่ในสุคติภูมิ ได้เกิดในตระกูลดี เป็นสัมมาทิฏฐิ มีรูปร่างดี มีสุขภาพดี มีปัญญาดี มีครอบครัวดี มีครูบาอาจารย์ดี ขอให้มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรม ได้บรรลุธรรม จนกว่าจะเข้าถึง ซึ่งพระนิพพานในการสมควรด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ